นี่นะคะทุกคนดูพาทุกคนมาแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของพัทยาค่ะทุกคน เฮ้ยทุกคนมันสวยนะเนี่ยดูดิมีเคด้วย ว้าวอลังและปังมากแม่ ดูดูดูนี่นะคะซื้อมาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในจะเป็นแบบ feel บาร์เว้ยทุกคนเห็นแบบมองลงไปจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะทุกคนก็จะมีของกินประมาณนี้เลยเป็นร้านมีทั้งนั่งและนอนปะปนกันไปโต๊ะเขาเจ๋งนะ
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนนุกพาทุกคนมาแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของพัทยาค่ะทุกคนเขาบอกว่าที่นี่นะคะเพิ่งเปิดใหม่มาตั้งแต่ต้นเดือนธันวาเลย แล้วก็แบบกระแสแบบบูมมากเขาบอกว่าที่นี่นะเตรียมมาแค่อย่างเดียวเลยค่ะทุกคนก็คือเตรียมชุดมาถ่ายรูปนะที่นี่นะคะเขามีค่าเข้าด้วยค่ะทุกคนถ้าเป็นคนไทยเนี่ย100 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ย200 บาท เปิดทุกวันเลยนั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะ จะพาทุกคนไปดูกันค่ะว่ามันคุ้มค่าแก่การมาถ่ายรูปไหมไปรอเจอกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราถึงแล้วค่ะ แล้วก็มีทางซื้อตั๋วด้วยเว้ยดูดู เฮ้ยมีช่องซื้อตั๋วตื่นเต้นอ่ะ ดูดิ เออ ไปซื้อตั๋วดิคนละร้อยคนละร้อย มีกระเป๋าด้วยเป็นไง ทุกคน นี่นะคะซื้อมาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน เฮ้ยเฮ้ยลึกลับอยู่นะอุ้ย เฮ้ยสวยว่ะดู ทุกคน เรามาถึงแล้วอ่ะ เฮ้ยมันมีความอลังอยู่นะแม่ คุยกับใครอ่ะ เฮ้ยดูดูดู เป็นไงเป็นไง ว้าวอลังและปังมากแม่ ดูดูดู นี่นะคะทุกคนเราเสีย100 บาท แล้วก็เข้ามาข้างใน ซึ่งเข้ามาข้างในแล้วเหมือนหลุดมาอีกที่หนึ่งเลยอ่ะ คือแบบเวอร์มาก หมุนเร็วไป มันคือเมืองอะไรวะ เฮ้ยทุกคนมันสวยนะเนี่ยดูดิ เห็นปะ มันเหมือนเข้ามาอยู่ในแบบ feel ไอ้นี่เลยว่ะ ในหนังเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งที่แบบ แป๊บเดียวตกน้ำดีนะ มีเรามีเรือ คนก็คือมาถ่ายรูปเต็มไปหมด มาแค่นี้เหรอ คือตั้งแต่เข้ามานะ สิ่งแรกที่ประทับใจคือ วิวที่แบบไม่เหมือนอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเข้ามาแล้วหลุดมาอีกที่หนึ่งอะ ไม่เหมือนข้างนอกเลยทุกคนเห็นข้างนอกปะแล้วเข้ามาแล้วก็อีกแบบเขาจะมีสองข้างทางเห็นปะมันมีประตูเนี่ย ประตูแบบแยกออกไปแยกออกไปตรงกลางเป็นโซนถ่ายรูปทั้งหมด เดี๋ยวเราพาไปขึ้นชั้น2กันดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาสั่งอะไรกิน ทุกคนมีไอ้เข้ด้วย น่ากลัวมาก อันนี้ก็จะเป็นโซนสั่งของเนาะของกินอยู่ตรงนู้น นี่ข้างบนจะเป็นแบบ feel บาร์เว้ยทุกคน จะมีบาร์ตรงนี้นะ แล้วก็สามารถมานั่ง เฮ้ยสวยอยู่นะข้างบนน่ะ แบบดูแล้วมองลงไป เดี๋ยวหนูจะให้ทุกคนเห็นแบบมองลงไปจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลยโอ้ คนมีทั้งนั่งและนอนปะปนกันไปโต๊ะ เขาเจ๋งนะ นี่โต๊ะนั่ง เออ เหมือนเตียงนอนข้างบนก็คือใครง่วงก็ขึ้นไปนอนได้ โอ้ นี่นะโอ้โหวิว ก็คือมันจะได้เป็นแบบทัศนียภาพแบบนี้ ทัศนียภาพ ใช้คำว่าทัศนียภาพ ก็คือจะได้วิวแบบนี้เลยค่ะทุกคน เราจะพยายามถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูให้หมดนะ จะได้มาแล้วก็จะได้เห็นว่ามันมีอะไรบ้าง ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็แค่เหมือนข้างล่างข้างบน อันนี้เราเดินพาไปฝั่งหนึ่งแล้วนะ เหลืออีกฝั่งหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรอ่ะ ค่าเข้ามาถ่ายรูปใช่ feel แบบมาถ่ายรูปอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าแบบจะเข้ามาแล้วกินอะไรกรุบๆก็ได้ แต่เขาไม่ได้แบบว่าต้องหนึ่งคนหนึ่งเครื่องดื่มอะไรเงี้ย ก็คือเสียค่าเข้าแค่100แล้วก็เข้าได้เลย นี่นะทุกคนก็จะมีของกินประมาณนี้เลยเป็นร้าน มีฝั่งนู้น แต่วันนี้เบอร์เกอร์ปิดเหรอ งงมาก โอ้โหแตงโมปั่น แตงโมปั่นกับน้ำนางเอกก็ได้ค่ะ นี่ก็จะมีเมนูของกินเป็นอันนี้นะ อีกโซนอีกส่วนหนึ่งนะคะ ทุกคนก็จะเป็นอันนี้เลย มี corn dog มาม่าชีสเฟรนช์ฟรายชีส เราจะเอาเฟรนช์ฟรายราดชีส กับไส้กรอกค็อกเทล feel street food มากทุกคนนี่นะนี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นไส้กรอกอะไรสักอย่าง <laughs> ก็คือไส้กรอกมันเรียกไส้กรอกแหละ นี่เฟรนช์ฟรายชีสนะคะ เป็นชีสที่แบบสีสันแบบว่ามาก และก็คือน้ำนางเอกเรานะคะ อ่านว่าอะไรอ่ะ ลูกก่อ อ่านว่าอะไรอ่ะ ลูกก่อ ก็เป็นฟรายแหละ แต่ว่า หวานชีส แต่ที่นุกอยากลองมากที่สุดก็คือน้ำนางเอกอันนี้ค่ะทุกคน ทุกคนว่ามันจะโอเคไหม แต่ถ้านุกมองนุกว่าไม่น่า work ขอคนก่อนแล้วกันทำใจไม่ได้ เอาไม่แย่นะ เดี๋ยว อร่อย
A few minutes later.
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่นุกนะคะ ก็ได้ไปเดินพาทุกคนดูเกี่ยวกับร้านของกินนะคะ ก็คือจะมีในส่วนหนึ่งแล้วก็น้ำเครื่องดื่มก็จะมีในส่วนหนึ่งมีน้ำผลไม้มีเป็นค็อกเทลมีอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยเป็นบาร์อะไรก็มี แล้วก็พวก ของกินส่วนใหญ่จะเป็นแบบเฟรนช์ฟรายเป็น corn dog เป็นแบบว่าอะไรง่ายๆ feel street food อะทุกคนแต่ว่าไม่ได้มีเป็นแบบว่านั่งร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแบบนั้น ส่วนใหญ่ที่นี่น่าจะเป็นแบบ feel ถ่ายรูปเสียค่าเข้ามาถ่ายรูปมากกว่า คือมุมอะ ถ้าคนเยอะอะยังไงมันก็ติดคนเว้ยก็คือทำใจมาเลยว่าถ้ามาวันคนเยอะก็คือติดคนแน่นอนแต่ถ้าสมมติเราหามุมที่มันแบบไม่มีคนอะก็โอเคอยู่ ก็รูปที่นุกได้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวนุกขึ้นให้ดู ก็เราหมดไปทั้งหมดนะค่าอาหารน่ะค่าของกินอะประมาณ400น้ำ200ของกิน2พวกเฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ย200แล้วก็ค่าเข้าอีก200หมดไปทั้งหมดวันนี้600บาทค่ะนั่นแหละค่ะก็ถามว่าถ้ามาแล้วแบบว่าไม่ได้คิดอะไรมากไม่ซีเรียสมากนะก็เป็นอีกหนึ่งที่เลยที่ถ่ายรูปได้มุมสวยแน่นอนค่ะรับประกันสำหรับใครนะคะที่อยากมาที่นี่นะคะ อยู่ที่พัทยาเดี๋ยวนุกจะแปะพิกัดของที่นี่ไว้ใต้คลิปนะคะ ใครชอบคลิปนี้นุกฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านุกจะพาไปไหนรอติดตามเลย